สวัสดีครับ ผม josave TV อยู่เกม Counter Strike เหมือนเดิม ก็นะ ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ ถ่ายวันเว้นวัน ลงวันต่อวันก็ดูกันไม่หวัดไม่ไหว
Come on, let's hustle.
เอาล่ะหลักๆก็คือ ถามว่าเล่นตอนไหน ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ ส่วนมากผมจะเล่นช่วงแนวเที่ยงคืน
Deploying decoy.
หรือดึกๆเลยแหละ ตรงนี้นี่ ขัดจังแฮะ เป็นอะไรหรือเปล่าวะ โอ้โห ดู โอ้
Flashbang.
เรากากเองนะ นี่ก็ไม่ต้องซื้ออะไรเยอะ ปืนดี
Go, go, go! Throwing smoke. Grenade out.
ออกไปยังไม่ทันเลยผมก็แห้งแล้วอะ แมปสั้นแมปยาวเนี่ยทำไมบุกกันดี โอ้โห ว่าแล้วแมปสั้น ของมือหนึ่ง แมกนัมสีเงิน ไม่ใช่สีเงิน สีทองแดง แมกนัมสีทองแดง ซื้อผิด โอ้ย นิ้วเสือกมาแบบ double click อะไรตอนนี้ นิ้วมันรัว
Let's go, let's go! Decoy. Laying down smoke.
เห็นไหมว่าปืนฝั่งเนี้ยไม่ดีเลย
Deploying flashbang.
แบบยิง จนพูดอะไรไม่ออกแล้วแบบ ของขึ้น อย่าให้ฟังเหอะแพ้ปั๊บเลยหมายถึงฝั่งผมว่าแพ้ปั๊บ เล่นตอนไหนไม่รู้ใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้นะ ขอตอบคอมเมนต์ง่ายๆอย่างนี้เลย
Defusing.
ผมไม่รู้เลยทั้งสิ้น
Throwing flashbang.
ก็ซื้อมาเห็นราคามันถูกก็ซื้อ คนงบน้อยไอ้ที่คุณได้ยินเสียงเหมือนพัดลมไอ้ที่แบบเข้าไปหรือว่าเสียงพัดลมเข้ามาก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เสียงพัดลมเข้าไหม แต่ ต่อให้ปิดพัดลมก็มีเสียงซ่าก็คือนั้นเสียงไมค์ช็อตนะไม่ใช่เสียงอะไรเลยเสียงไมค์ช็อต
Go, go, go!
ไมค์ไม่ได้ดีนะ
Smoke.
Deploying smoke shield.
ทำไมดีป่ะนี่คงแบบโอ้โหสุดยอดไปเลย
Flashbang!
สุดยอดไปเลยฮะ ตอนจังหวะนี้แล้ว ต้องคุ้มกันดูแมปไปด้วย
Smoke.
เขาเดินตรงกลางเนี่ย เวละ
Flashbang.
มาละ โอ้โห ยิงมากันโปเลย มันยิงทะลุไอ้แผ่นไม้ อะไรอะขอโทษครับ อะไรนะ ว่าใครอะ ชวบขอเปิดหน่อยครับ ว่าใครวะ อยู่ข้างบนนี้เสียเปรียบไม่ใช่หรือ เซฟฮะ ตืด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  ตูม เฮ้ พูดแล้วก็เสียเปรียบโคตรๆเลย ดึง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 
Let's go, people. The guy's out.
อย่าคิดอะไรแปลกๆสิ ลงมือไปเลย อย่าไปกลัว
Incendiary.
อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด
Deploying flashbang.
Throwing flashbang. Throwing fire. Flashbang out.
ปืนเลยเลยครับเนี่ย สัญชาตญาณจะเรียกออกมาได้ไหมเนาะ ถ้าเรียกออกมาได้เหมือนครั้งที่เล่นเกมสมัยแต่ก่อนนี้จะดีมาก
Laying down smoke. Throwing a grenade.
Smoking!
ร้อนเว้ย โอ้โห แพ้ตรงที่ว่ามันไอ้นี้มันหมอบยิงทะลุกับปั่นโปไอ้เนี่ย แต่คงไม่โปรหรอกมั้ง ใช่เขาเก่งเขาเก่ง เราอย่าห้ามไปว่าเขา เขาเก่งจริงอะไรจริง
Deploying decoy. Smoke. Grenade out.
Throwing smoke.
Laying down smoke.
Throwing flashbang.
Throwing smoke. Throwing flashbang.
ตอนคนเราใกล้จะแพ้หรือว่าตอนคนเราที่สิ้นหวัง คนเราจะดึงความสามารถที่แท้จริงออกมา แต่ก็ไม่ใช่กับคนนี้ หมายถึงฝ่ายตรงข้ามนะเขาจะยิงทะลุออกมา เพื่อ
Move it, move it. Decoys out.
Deploying smoke shield. Flashbang out.
Smoke.
Throwing incendiary. Throwing flashbang.
คือ สำหรับฝั่ง วันนี้ก็น่าจะ คลิปเดียวจบมั้งเพราะแมปสั้นแมปไม่ยาว ดูนะสลับฝั่งว่าเขาจะ ฝั่งนู้นก็น่าจะแบบออมมือให้ละ ออกไปก็ยิง ฟง แม่นซะด้วย แม่นซะด้วย
Now is the time. Flashbang. Grenade. Darn. Throwing smoke. Throwing smoke. Grenade out. Activating the bomb.
ดูซิว่าจะเล่นกันได้ถึงไหน ตอนนี้เมาส์ยังไม่ถนัดดี สัมผัสได้เหมือนยิงกันเอง ไอ้เพื่อน ดูเบอร์ซีโฟ
Bank.
เก่งเกิน แต่ก็ไม่แปลกหรอกคนเมื่อกี้เจอสไนยิง
Grenade!
เจ็บนี้อีกนาน ฝั่งนู้นเดี๋ยวปีศาจก็ตื่นขึ้นไม่ต้องห่วง อาจจะเปิดโปรมอง
We must work together. Flashbang! Throwing a flashbang! Throwing a flashbang! Grenade out! I'm throwing fire! Smoke!
มีตัวอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว
Smoke! Smoke! Throwing fire! Planted.
ไม่เห็นจริงๆ ต้องเปิดไฟอะ คีย์บอร์ดมันเห็นตัวหนังสือ สไนป์
They cannot stop us now. We must move! Throw in smoke! Flashbang!
ฝั่งนู้นชนะเกมนึงก็โล่งใจแล้ว เพราะมันตีเสมอได้ไงต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไร ฮึ ฮึฮึ
Molotov!
What?
Smoke! Throwing smoke!
อย่างนี้ไม่สนุกเลยนะครับ
I throw the flashbang.
ฮันนะ
Planting. Throwing a flashbang.
อย่ายืนนิ่งกันอย่างนี้สิ ฟ้ารุ่นสี่หลายเหลือเกิน โอ้ยตกใจต้นคืนนี้แหละ จะเป็นแนวเน็ตหลุด หยุดเวลาเพราะโดนยิงเซิร์ฟเวอร์ โอเค โอเคคนครบอะไรครบ
This is our fight. I'm throwing a flashbang. Flashbang! Darn! Throwing a flashbang! Smoke! Smoke! I'm planted. Smoke! Throwing a flashbang! I'm throwing a grenade!
ตรงนี้สักสองได้ได้ไหม
We must win. Throwing smoke! I'm throwing a flashbang. Flashbang!
ยิงแทบจะยิงยังไม่โดนนะ
Smoke. Grenade out. Throwing smoke. Throwing fire. I'm throwing a grenade. Throwing a flashbang. Activating the bomb.
จะงงกับอะไรดี งงกับเพื่อน
Flashbang.
งงกับเพื่อนไหม งงกับเพื่อนดีไหม อยู่ดีทำไมฝั่งนู้นถึง โยนเกมเหรอ ไม่น่าโยนหรอกมั้ง
Let's go, my brothers. Smoke! Throwing a flashbang.
ทีนี้ตัดสินว่าจะแพ้หรือจะชนะ แต่อยู่ที่ว่า ฝั่งนู้นเขาจะเต็มที่มาโอ้ย เสมอแน่นอนนะดูทรงแล้ว โอ้
Throwing smoke.
นายถนัดของใส คุณใสหรือว่าของไสยเวท เรน เสือกเจอสไนด์
Molotov. Smoke. Grenade.
ฉิบละ
I'm planting the bomb.
จะเสมอหรือจะชนะอยู่ที่คนนี้
I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang.
โผล่มาข้างบนแม่นี่ฮาเลยนะ โอ้โห จบฮะ เราเสือกเจอสไนป์ตอนท้ายไง มือปืน3ศพทำไมต้อง3ศพ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย